ครับวันนี้วันที่ 12 สิงหาคม 2564 ครับ NP-STILL นครสวรรค์จะทดสอบเครื่องสีข้าว รุ่นใหม่นะครับ รุ่นหัวซีรีส์5นะฮะ NPB New นะครับซีรีส์5 2021 ครับ นะ NP-STILL นครสวรรค์ หลังจากทดสอบเสร็จสรรพเรียบร้อย เดี๋ยวขนส่งจะเดินทางมารับไปส่งที่ จตุรัสชัยภูมินะฮะให้คุณสมเกียรติครับอ่ะ แล้วเริ่มเลยนะครับ ตัวนี้มีกระเพาะด้วยครับ นะฮะ นะเริ่มต้นก็ เปิดข้าวนะฮะจากกระเพาะ นะฮะขึ้นไปบนหัวสี นะฮะไปลงโน่นแล้วล่ะครับ นะกำลังลงอยู่นะครับ แล้วก็จากนั้นข้าวก็จะลงผ่านพัดลม นะพัดลมตรงหลังข้างหลังนี่เป็นพัดลมพัดลมก็จะเป่าฝุ่นละอองข้าวลีบดอกหญ้า นะลงไปนี่เลยครับข้าวลีบดอกหญ้านะฮะจะลงที่ปี๊บข้างหลังเลย จากนั้นข้าวก็จะลงมาที่ตะแกรงไอ้ที่ใหญ่กว่าเม็ดข้าวเช่นฟางเช่นก้อนหินก้อนดินอะไรเนี่ยนะฮะก็จะ ค้างตะแกรงแล้วก็ลงนี่ไปด้านหลัง ส่วนชั้นที่2ตะแกรงชั้นที่2ก็จะดักข้าวแล้วก็มาลงที่กระบะพร้อมสีนะครับ นะส่วนที่เล็กกว่าเม็ดข้าวนะฮะเล็กกว่าเม็ดข้าวก็จะลงตรงนี้ครับแล้วก็ไปข้างหลังเช่นกัน นะฮะพอข้าวได้ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ครับประมาณนี้ นะเราก็ เปิดเครื่องสีข้าวเลยนะครับ เครื่องนี้นะฮะ NP-STILL นครสวรรค์รุ่น NPB New Series 5นะฮะเป็นหัวยาวหัวใหม่ล่าสุด สามารถสีข้าวได้วันละ 1.5 ถึง 1.7 ตันเลยทีเดียว ข้าวปลายมีนิดเดียว ข้าว สีรวมก็จะมีนิดเดียวนะฮะมันประสิทธิภาพมันสูงมากครับ เดี๋ยวจะมีเฉพาะข้าวคัดเลยนะฮะเอาละฮะข้าวประมาณนี้แล้วนะครับ เราก็ยกคันเอา แล้วก็เปิดเลยครับ นะข้าวก็ลงแล้ว วันละตันครึ่งถึง ตัน7เลยครับ นะครับ เนี่ยฮะ ข้าวเนี่ยเป็นข้าว20เท่าไหร่18 19 เดือนแล้วครับเนี่ย นะข้าวข้ามปีแล้วครับ นะดูนะครับข้าว ต้องไปดูสว่างสว่างหน่อยจะได้รู้ว่า มันไม่ได้เหลือง มากมายนะครับ นะฮะ ดู นี่ นะเป็นข้าวที่จะไม่ค่อยขาวมากนักนะครับ เพราะข้าวตั้ง18 19 เดือนแล้วฮะ ข้ามปีมาแล้ว อันนี้ยังไม่ได้ผ่านตะแกรงเลยนะครับยังไม่ได้ผ่านตะแกรงเลย จะสวยมากครับ ถ้าผ่านตะแกรงก็จะสวยมากขึ้นไปอีกครับ นี่ผ่านตะแกรงแล้วครับ อาจจะเร็วมากเลยครับ ไหลโละโละโละเลย นะฮะ นะครับ ไม่ใช้หินนะครับ เป็นแกนเหล็กทั้งหมดนะฮะสีออกมาสวยมากครับ นะ สามารถสีข้าวขาว สีข้าวกล้องข้าวซ้อมมือไว้ทานเอง แล้วก็คัดเมล็ดพันธุ์ข้าวได้ด้วย ถ้าคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวเราก็ลงตรงนี้เลยครับนี่ นะคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวลงตรงนี้เลย ไม่มีแกลบฮะบดไปรำทั้งหมดครับ เอาละครับ ขอบคุณมากครับใครสนใจก็เชิญนะฮะ 0819733839 ครับ